สายพันธุ์ในกลุ่มของบูลด็อกนะครับก็ที่เราจะในบ้านเราที่เห็นบ่อยๆกันก็คือในเรื่องของสายพันธุ์ที่เป็นตัวใหญ่หน่อยก็คือจะเป็นพวก English Bulldog และ American Bulldog ไซส์เล็กลงมาหน่อยก็จะเป็นพวกกลุ่มของ French Bulldog นะครับ ความนิยมก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับว่า เราชอบแบบไหนถ้าจะเป็นชอบไซส์ใหญ่นะครับที่มีน้ำหนักมากกว่า 20 กิโลขึ้นไปนะครับก็จะเป็นพวกกลุ่มของ English Bulldog และ American Bulldog นะครับ ด้วยเป็น Bulldog นะครับก็จะต้องเป็นหน้าสั้น นะครับหน้าสั้นนะครับเป็นสุนัขหน้าสั้นแล้วก็เป็นสุนัขที่ ดูกะโหลกหรือดู body เขาอาจจะไม่ใช่เป็นสุนัขความสูงมากนักนะครับก็จะดูเป็นอ้วนๆกลมๆคนที่ชอบสุนัขในลักษณะแบบนี้นะครับก็อาจจะต้องมาดูเรื่องของ ทางกายภาพด้วยว่าเขาเนี่ย มีความเด่นความด้อยอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าในแต่ละ ทั้งสามสายพันธุ์เนี่ยที่บอกไปก็คือไม่ว่าจะเป็น English Bulldog American Bulldog แล้วก็ French Bulldog เนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียที่เราจะต้องควรรู้แล้วก็ควรระวัง ในการที่เราจะสามารถเลี้ยงแล้วก็ดูแลเขา ที่จะอยู่กับเราได้ กลุ่มของ Bulldog นะครับด้วยในพื้นฐานของการ breed ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะพยายาม breed หรือว่าผสมพันธุ์เนี่ยเพื่อประโยชน์ในเรื่องของการใช้งานเขาจะเอาไว้ต้อนสัตว์ต้อนสุนัขในกลุ่มของพวกนี้ก็จะ ไปต้อนเขาให้เข้ากลับมาในฝูงนะครับด้วยสายพันธุ์ที่ต่างประเทศเขา breed ขึ้นมานะครับ นิสัยโดยรวมของสุนัขกลุ่มนี้นะครับก็ด้วย body ของเขาครับคือเขาถ้าในมุมของผมนะครับก็คือเขาจะมองเป็นสุนัขที่ดูน่าสนใจแล้วนะครับด้วยรูปร่างด้วยมี wrinkle ด้วยมีปากที่สั้นนะครับหน้าที่สั้นนี่พวกนี้หรือว่าหูหรือว่ารอย wrinkle ต่างๆรอยยับรอยย่นแล้วก็ดูความอ้วนกลมของเขาเนี่ยคนที่มองเห็นเนี่ยก็จะมองว่าสะดุดตาแล้วส่วนความ นิสัยโดยส่วนใหญ่ของสุนัขครับถ้าเกิดเราเลี้ยงมาตั้งแต่ต้นนะครับเราก็จะขี้อ้อนซุกซน เวลาเขาเคลื่อนไหวอ่ะกลมดุกดิกดุกดิกหน่อยอะไรเงี้ยคนก็จะรู้สึกว่ามันแปลกดีนะครับด้วยทางกายภาพเขา ด้วยนิสัยของเขาเวลาพอเขาเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะดูถึงจะความน่ารักอ่ะนะครับผมมองว่ามันเป็นความน่ารักชนิดหนึ่งนะครับที่ดูแปลกๆถ้าไปเทียบกับสุนัขสายพันธุ์อื่นๆนะครับความมีเสน่ห์เนี่ยของบลูด็อกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสุนัขที่หน้าสั้นนะอะไรอย่างเงี้ย ดูมีรอยยับยับบนหน้าอะไรเงี้ยทางกายภาพเขาก็จะเป็นตัวที่กลมๆแน่นๆอ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยคนสนใจที่อยากจะเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์นี้ผมแนะนำว่าอาจจะต้องควรศึกษาคือทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียครับเพราะว่าสุนัข English Bulldog นะครับหรือว่า American Bulldog หรือว่า French Bulldog ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ น้ำหนักตัว น้ำหนักตัวก็ต้องไม่ควรเกินที่ตามมาตรฐานกำหนดไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอ้วนมากเกินไปก็จะมีปัญหาเรื่องของความอ้วนนะครับเรื่องของข้อต่อหรือว่าจอยต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของเพดานอ่อนที่เขา อาจจะมีเพดานอ่อนที่ยื่นออกมาขวางทางเดินหายใจเขานะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจได้บวกกับจมูกที่เราอาจจะต้องมีการศัลยกรรมนะครับด้วยการจมูกเขาตีบ ตีบตรงจมูกเนี่ยหายใจปุ๊บเนี่ยจะเป็นเลขหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเป็นเลขหนึ่งเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ต้องอาจจะต้องไปพบสัตวแพทย์เพื่อให้ศัลยกรรมนะครับทั้งจมูกแล้วก็ทั้งเพดานอ่อนยื่นนะครับแต่ข้อควรระวังอย่างอื่นก็เช่น เรื่องของผิวหนัง นะครับ บางเคสเนี่ยผิวหนังด้วยเขาเป็นขนสั้นแต่ว่าเขาจะแพ้ง่ายนะครับการให้อาหารการกินหรืออะไรพวกนี้เราก็อาจจะต้องดูที่กินแล้วไม่แพ้นะครับเพราะสุนัขพวกนี้เขาจะมีเรื่องของ ความแพ้ได้ง่ายๆเลยอย่างเช่นเรื่องของโรคผิวหนังนะครับก็ที่จะต้องมาดูเรื่องของ อาหารการกินเขาด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ สภาพอากาศ สุนัขพวกนี้นะครับจะอยู่ในสภาพอากาศในบ้านเราค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนนะครับเมืองร้อนปุ๊บเนี่ย สุนัข สายพันธุ์นี้เนี่ยก็จะไม่เหมาะกับ สภาพอากาศที่ อุณหภูมิในปกติของบ้านเราก็คือ30กว่าอย่างเงี้ยก็ จะไม่สามารถทนได้นะครับก็ทนความร้อนพวกนี้ได้นะครับเราก็อาจจะต้องมีห้องที่เป็นห้องปรับอากาศ ให้เขานอนหรือว่าให้เขาอยู่นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ควรระวังมากที่สุดก็คือเรื่องของการออกกำลังกายการพาสุนัขสายพันธุ์นี้ไปออกกำลังกายในพื้นที่โล่งหรือเป็นโอเพนเนี่ยนะครับหรือว่าเราจะพาออกไปเดินใน สวนสาธารณะอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะต้องเลี่ยงการออกกำลังกายพวกนี้จะต้องดูที่ ตัวสุนัขเป็นหลักคนที่สนใจที่อยากจะสนใจน้องหมาพันธุ์นี้นะครับน้องหมาพวกกลุ่มของบูลด็อกเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องถ้าอยากจะเลี้ยงน้องเขานะครับก็อาจจะต้องดูว่าเราเนี่ย มีความพร้อมขนาดไหนนะครับเพราะว่าการดูแลน้องเขาไม่ง่ายนะครับด้วยสายพันธุ์นี้เนี่ยหนึ่งคือต้องอย่างที่บอกครับว่ามันจะต้องใช้ เขาเรียกอะไร ไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวนะครับจะต้องเข้าใจ ใน ความเป็นของสายพันธุ์นี้นะเขาจะมีทั้งข้อเด่น แล้วก็ข้อด้อยนะครับข้อด้อยต่างๆเนี่ยในการระวังป้องกันนะครับมันจะมีค่าใช้จ่ายตามมาทันทีอย่างเช่นอาหาร นะครับอาหารถ้าเกิดเขาแพ้ก็อาจจะต้องกินอาหารเฉพาะ ตัวสายพันธุ์นี้นะครับเพราะว่าเขาจะแพ้ง่ายนะครับต่อมาก็เรื่องของการที่จะต้องมีการดูแลในเรื่องของการศัลยกรรม นะครับแล้ว สิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของดูแลสุขภาพเช่น จะต้องอยู่ในสภาพอากาศที่ เป็นห้องปรับอากาศ นะครับ แล้วก็การออกกำลังกายแล้วก็ระยะเวลาในการที่เราจะต้องดูแลเขาหรือว่าตรวจ เขาเรียกอะไรตรวจ สุขภาพประจำปีนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับว่าเพราะสุนัขสายพันธุ์นี้นะครับจำเป็นจะต้อง ตรวจสุขภาพ บ่อยมากกว่าสุนัขสายพันธุ์อื่น